สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนล่าสุด ที่ว่าในที่สุดนั้นก็ได้มีการเปิดเผยมาสักทีนะว่าในตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับซาโบและก็วีวีเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะได้มีการปูเรื่องราวนะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นกับวีวีซาโบและก็แฮนค็อกเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าในตอนนี้ก็จะเหลือเพียงแค่แฮนค็อกนะฮะที่ในตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยเรื่องราวของเธอออกมา และทีนี้เราก็จะกลับมาดูกันนะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับซาโบและก็วีวีเนี่ยในตอนนี้เนี่ยมีจุดเชื่อมโยงอะไรสำคัญกันบ้าง โดยที่เรื่องราวนั้นคือข่าวของซาโบที่ในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยมานะว่าคนทั่วโลกเนี่ยก็ต่างเรียกซาโบว่าจักรพรรดิเพลิงโดยความที่ว่าเขานั้นบุกไปทำลายสัญลักษณ์นะฮะของเผ่ามังกรฟ้าเหมือนกับว่าเป็นการประกาศสงคราม และยิ่งไปกว่านั้นนั่นคือพวกของซาโบเนี่ยยังต่อสู้กับสองพลเรือเอกฟูจิโทระและก็ริคุกิวแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ยังสามารถช่วยเหลือคุมะออกมาได้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวนะฮะที่ว่าขนาดพวกซาโบนั้นต้องต่อสู้กับพลเรือเอกพวกเขาเนี่ยก็ยังช่วยเหลือคุมะแล้วก็ยังหนีรอดมาได้อีกมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับว่าจะเป็นการพิสูจน์นะว่าซาโบและก็เหล่าแม่ทัพของคณะปฏิวัติพวกเขานั้นมีความสามารถและก็พลังในการต่อสู้ที่สูงมากนะฮะและยิ่งไปกว่านั้นการกระทำของซาโบเนี่ยมันยังทำให้เขานั้นมีชื่อเสียงที่โด่งดังอีกด้วย แต่ว่าด้วยความที่ว่าเนื้อหาในตอนล่าสุดนั้นก็ไม่ได้เฉลยมาแค่นั้นเพราะว่ามันยังมีเรื่องราวที่บอกนะว่าซาโบเขานั้นเป็นคนที่ฆ่าราชาคอบบ้าแห่งลาบาต้าแต่ว่าข่าวนี้นี่ก็จะมีเรื่องราวที่แปลกประหลาดนะฮะเพราะว่าซาโบตั้งแต่เข้าไปที่เมริจัวเนี่ยเขานั้นก็แค่แทรกซึมเข้าไปในงานประชุมโลกแต่ว่าท้ายที่สุดแผนการของพวกเขานั้นก็ได้เปลี่ยนไปโดยการช่วยเหลือคุมะและก็ประกาศสงครามกับเผ่ามังกรฟ้าได้สำเร็จเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าการมาของพวกซาโบเนี่ยเป้าหมายหลักของพวกเขานั้นคือการประกาศสงครามนะฮะและก็เป้าหมายรองของพวกเขานั้นคือการช่วยเหลือคุมะซึ่งเราก็จะเห็นได้นะว่าเป้าหมายของพวกเขาเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับราชาคอบบ้าเลยสักนิด และถึงแม้ว่าราชาคอบบ้าเนี่ยจะเป็นลูกหลานของเรา20กษัตริย์ก็จริงนะฮะแต่ว่าราชาคอบบ้านั้นก็ไปอยู่ที่อาราบาต้าและเขานั้นก็ไม่ได้อยากเป็นเผ่ามังกรฟ้าเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าซาโบเนี่ยไม่มีเหตุผลที่เขานั้นจะต้องฆ่าราชาคอบบ้าเลยสักนิด มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าข่าววันตายของราชาคอบบ้าเนี่ยมันอาจจะเป็นข่าวลวงเพื่อโยนความผิดให้กับซาโบก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่ท่านอิมเนี่ยถือรูปของวีวีแล้วก็มีคำถามจากข้าผู้เฒ่านะว่าใครคือแสงสว่างดวงต่อไปที่กำลังจะหายไป โดยการที่ท่านอิมนั้นถือรูปของวีวีนั่นอาจจะหมายความว่าวีวีในตอนนี้อาจจะตกเป็นเป้าหมายนะฮะของท่านอิมแล้วก็ห้าผู้เฒ่าจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่วีวีเนี่ยหายตัวไปแล้วก็ข่าวที่ราชาคอบบ้าได้ถูกฆ่าตายก็เป็นได้เพราะว่านอกจากเรื่องราวที่ราชาคอบบ้าได้ถูกซาโบฆ่าตายเนี่ยมันจะดูแปลกประหลาดแล้วเรื่องราวของท่านอิมห้าผู้เฒ่าแล้วก็วีวีที่หายตัวไปนั้นก็จะลงล็อกกันพอดีนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดวีวีเนี่ยเธอนั้นเป็นพวกพ้องของพวกลูฟี่พชานซาโบนะฮะเขานั้นก็จะมีโอกาสน้อยมากที่จะเป็นคนที่ฆ่าราชาคอบบ้าและยิ่งกรณีที่วีวีนั้นหายตัวไปเนี่ยมันก็จะยิ่งมี2เรื่องราวที่เป็นไปได้ในตอนนี้นะฮะนั่นก็คือสถานที่ที่วีวีนั้นหายไป โดยที่สถานที่แรกที่มีโอกาสเป็นไปได้เนี่ยนั่นก็คือในตอนนี้วิวีเนี่ยอาจจะถูกจับตัวไปนะฮะโดยฝีมือของฮาผู้เฒ่าแล้วก็ท่านอิมกับเรื่องราวที่ว่าแสงสว่างที่กำลังจะหายไปคนถัดไปเนี่ยอาจจะเป็นวีวีที่ตกเป็นเป้าหมายท่านอิมก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่แน่นะว่าในตอนนี้วีวีเนี่ยอาจจะถูกจับตัวหรือถูกจับขังไว้นะฮะโดยฝีมือของท่านอิมและก็ฮาผู้เฒ่าจนมาทำให้มันเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นในภายหลังก็เป็นได้ ส่วนอีกหนึ่งสถานที่ที่วีวีนั้นหายตัวไปมันก็ไม่แน่นะว่าเธอเนี่ยในตอนนี้เธอนั้นอาจจะไปอยู่กับคณะปฏิวัติก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าจากเรื่องราวที่ซาโบนั้นช่วยเหลือคุมะมันอยู่ในช่วงเดียวกันกับราชาคอบ้านนั้นถูกฆ่าตายและวีวีนั้นก็ได้มาหายตัวไปหลังจากนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องราวที่ว่าถ้าเกิดว่าซาโบนั้นถูกใส่แล้วเป็นคนฆ่าราชาคอบ้าเนี่ยเรื่องราวพวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นการเชื่อมโยงกันนะว่าซาโบเขานั้นช่วยวีวีที่เป็นเพื่อนของลูฟี่เอาไว้แล้วก็พาหนีไปยังคณะปฏิวัติเพราะราชาคอบ้านะฮะถูกทำลายแล้วก็มีข่าวว่าเขานั้นตายมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ลงล็อกกันพอดีนะว่าซาโบเนี่ยอาจจะเป็นคนช่วยเหลือวีวีเอาไว้แล้วก็พาตัวไปนะฮะจนมันทำให้รัฐบาลโลกใส่ร้ายนะว่าเขาเป็นคนที่ฆ่าราชาคอบบ้าและเจ้าหญิงวีวีนั่นก็หายไปก็เป็นได้ และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนั่นคือการที่ราชาคอบบ้านั้นตายเนี่ยข่าวนี้นี่จะเป็นข่าวจริงหรือว่าข่าวปลอมกันแน่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าที่ลาบาต้าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่บอกนะว่าพูตันนั้นหลับไหลอยู่ที่ไหนสักแห่งที่ลาบาต้าและพอในคลิปที่ลาบาต้าก็บอกนะว่าพูตันเนี่ยมันอยู่ที่ประเทศวาโนะ เพราะฉะนั้นราชาคอบบ้าที่อยู่ที่ลาบาต้ามาอย่างยาวนานนะฮะเขานั้นก็อาจจะเป็นคนที่รู้เรื่องราวพวกนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่เขาได้นั้นมาขู่เขาแล้วก็เค้นความจริงนะว่าราชาคอบบ้าเนี่ยรู้ที่อยู่ของอาวุธโบราณพูตันหรือเปล่า และการที่ในตอนนี้วิวินหายไปบอกกับข่าวที่ว่าราชาคอบบ้าเนี่ยถูกฆ่าตายเนี่ยก็จะมีโอกาสพอสมควรนะฮะที่ราชาคอบบ้าเนี่ยอาจจะยังไม่ตายและเขาเนี่ยอาจจะถูกจับตัวไปแล้วก็บอกว่าตายแต่ว่าแท้จริงแล้วเขานั้นอาจจะกำลังถูกเค้นเกี่ยวกับเรื่องราวของอาวุธโบราณก็ได้นะว่าตกลงแล้วมันเนี่ยอยู่ที่ส่วนไหนของลาบาต้ากันแน่เพราะว่าในตอนนี้ที่ลาบาต้าเนี่ยก็จะมีเหล่าทหารเรืออยู่เต็มไปหมดนะฮะมันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันยิ่งสอดคล้องนะว่าเรื่องราวของซาโบวีวีแล้วก็คอบบ้าที่ได้ไม่กล้าเปิดเผยออกมาเนี่ยมันอาจจะมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างที่ได้ไม่กล้าเปิดเผยมาหลังจากนี้ก็เป็นได้ และนี่ก็จะเป็นเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจในตอนล่าสุดนะฮะที่มันได้มีการเปิดเผยออกมาซึ่งเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือว่าต่างจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ